งามคัก งามคักเพื่อนๆ
เพื่อนสิกินมือได้เนี่ย ตาย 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 นี่นะคะ งามคัก ตัวเมียเนาะ งามๆ คอกใหญ่เลยนะคะ วันนี้นะ นี่ คอกใหญ่เลยนะคะ ตาย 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 นี่ เคาะราคายายจ๋าก็เคาะไม่เป็นนะคะเพื่อนๆ มานี่ ตาย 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 เบิ่งดูเพื่อนๆ นี่ งามคัก บรามันเปลือกมะขามเนาะค่ะ งามงาม ตัวแม่อีกต่างหากนะคะเพื่อนๆ ตัวเมียนะคะ ตัวเมียแบบงามเลยเนาะค่ะ อันนี้ก็คอกใหญ่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ทางข้างหลังยายจ๋า อันนี้ก็เจ็ด ไปของปู่ณรงค์ก็เจ็ดนะคะ อันนี้ของย่าป่อง อันนี้ค่ะ ของย่าป่องเนาะค่ะ นี่ นี่ งาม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  กะเรื่องเคาะราคา นี่ ยายจ๋ามาเฮ็ดหุ่นมันกับย่าตะปู ปลูกมันในตรงไร่นานะคะเพื่อนๆ ปลูกมันในไร่นาเนาะค่ะ บรรยากาศนี่ นี่ บรรยากาศคุณลูก เพิ่นหาแม่เพิ่น เพิ่นหาแม่ อันนี้เป็นคอกที่หกแล้วเนาะ ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะเพื่อนๆ ยายจ๋าว่านี่ ตัวนี้เป็นแม่สาวนะคะนี่ ผสมหลอด ผสมหลอด ได้แล้วเพื่อนๆ ติดแล้ว ติดแล้วหั้นนะค่ะ ติดแล้ว นี่ นี่เพื่อนๆ นี่ งาม
สุดยอดงามเลยนะคะเพื่อนๆ งามงามงาม เอามาฝากพี่ๆ เพื่อนๆ น้องวัวย่าป่องนะคะ เจ็ดโต หกโต เจ็ดโตนะคะเพื่อนๆ นี่ บรรยากาศรอบๆ เนาะค่ะ รอบๆ บริเวณเถียงนา บรามันเปลือกมะขาม บรามันแดงเนาะค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณเพื่อนๆ ที่มาติดตามให้กำลังใจ กดไลค์กดเลิฟเด้อจ้า เจอกันคลิปหน้า อันนี้เป็นตัวแม่เนาะค่ะ มันงามๆ ยายจ๋าไม่ได้ไปเลาะเนาะค่ะเพื่อนๆ เนื่องจากงัวก็อยู่รอบๆ บริเวณเนาะค่ะ สวยงามมากค่ะ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์รอบๆ สวยๆ ค่ะเพื่อนๆ